สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกับวิชาโซล่าร์เซลล์กันอีกเช่นเคยนะครับผมในวันนี้จะมาสอนออนไลน์ อี พี ที่ เจ็ดสิบแปด นะครับผมหัวข้อพื้นฐานแบตเตอรี่ทุกชนิดนะครับนะตอนที่ แปด นะในวันนี้จะพูดถึงในเรื่องของแบตตระกูล นะลิเธียมแล้วก็นิกเกิลนะครับผมขอฐาน ฐานหายไป <laughs> พอดีลบกระดานเพลินนะ โอเค มือข้างเดียว เขียนกระดานไม่ค่อยถนัดสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมนะที่เข้ามารับชมคลิปณตอนนี้นะครับนะ ก็จะปูพื้นฐานแล้วก็พูดถึงในเรื่องของแบตเตอรี่ในตระกูลนิกเกิลและก็ลิเธียมนะหลายๆท่านก็คงจะคุ้นหูคุ้นตาเป็นอย่างดีสำหรับแบตเตอรี่ที่เป็นเป็นเป็นประเภทลิเธียมนะครับนะเนื่องจากว่าเราเคยได้ยินมากกว่านิกเกิลนะ แต่ว่าแบตเตอรี่ประเภท recharge นะ เราเรียกว่าแบตแบตแบตเตอรี่ที่สามารถชาร์จไฟได้นะก็คือนับตั้งแต่แบตน้ำที่สอนไปตั้งแต่แรกแบตน้ำแบตเจลแบตกึ่งแห้งแบตแห้งอะไรพวกนี้ พวกนี้เป็นแบตเตอรี่ที่สามารถชาร์จไฟได้นะหรือว่าแบตเตอรี่ recharge นั่นแหละแต่ว่า ในแบตเตอรี่ตระกูลที่เป็นนิกเกิลนะกับลิเธียมเนี่ยก่อนที่จะมาเป็นลิเธียมที่เราใช้กันอยู่เนี่ยพวกที่เป็นเซลล์เซลล์เนี่ยที่เราซื้อมาประกอบกันใช้ในระบบโซลาร์เซลล์เนี่ย เรามารู้จักกับแบตเตอรี่ที่เป็นตระกูลนิกเกิลนะ ว่ามันเป็นยังไงนะผมไม่มีตัวอย่างผมไม่มีของให้ดูนะแต่ว่าใน รูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยอาจจะเหมือนเหมือนกับแบตเตอรี่ลิเธียมนะเพียงแต่ว่า โครงสร้างนะภายในแล้วก็รวมถึงสารเคมีที่เอามาใช้ในการทำนะ แบตเตอรี่ประเภทนิกเกิลเนี่ย นะผมจะพูดแค่คร่าวๆว่านิกเกิลที่เป็นแบตเตอรี่ยุคก่อนนะที่นำเอามาใช้แทนแบตเตอรี่ประเภทที่ใช้แล้วทิ้งอย่างเช่นถ่านชาร์จนะที่เคยได้ยินก็คือถ่านชาร์จนะ ถ่านชาร์จ หนึ่งจุดสอง โวลต์นะเป็นแบตเตอรี่ที่เป็นตระกูลนิกเกิลนะที่เราเคยใช้อยู่ก็คือเป็นพวกถ่าน สอง เอ สาม เอ นะประมาณนั้นนะ นิกเกิลเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มก็คือนิกเกิลแคดเมียม กับนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์นะ ที่นิยมใช้กันอยู่นะ ตัวเมทัลไฮไดรด์ยังพอหาได้นะแต่ว่าแคดเมียมเนี่ยหายากมากแล้วนะเนื่องจากว่า ตัวแคดเมียมเนี่ยมันเป็นสารเคมีที่มีความนะเป็นพิษสูงนะจึง ไม่นิยมนำเอามาใช้ในการทำแบตเตอรี่นะสักเท่าไหร่แล้วในปัจจุบันนะเนื่องจากว่าแคดเมียมเนี่ยมันมีคุณสมบัติในการเก็บ สะสมนะพลังงานได้ดีในในขณะเดียวกันถ้าเกิดมันรั่วไหลออกมาเนี่ย ถ้าเข้าสู่ร่างกายเนี่ยมันจะทำให้เกิดเป็นพิษสะสมในร่างกายนะยิ่งกว่าตะกั่วซะอีกนะเพราะฉะนั้นแล้วในแบตเตอรี่ประเภทนิกเกิลแคดเมียมเนี่ยในปัจจุบันก็หาค่อนข้างยากนะ ในปัจจุบันก็จะใช้เป็นนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์ที่ยังพอหาได้อยู่นะ นะที่ยังพอหาได้อยู่ยังหาซื้อมาใส่กับพวกสว่านมือนะยุคก่อนที่เป็นสว่านที่เป็นแบตเตอรี่ในตัวอะไรประมาณนี้นะพอแบตเตอรี่มันเสื่อมหรือว่ามันพังไปเนี่ยก็ก็ซื้อมาเปลี่ยนแกะเซลล์เปลี่ยนรวมรวมถึงแบตเตอรี่โน้ตบุ๊กนะยุคก่อนก็เป็นนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์เหมือนกันนะ ในปัจจุบันถ้าเป็นโน้ตบุ๊กเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นลิเธียมไอออนซะหมดแล้วนะรวมถึงลิเธียมประเภทอื่นนะที่ไม่ใช่ตัวเมทัลไฮไดรด์นะตัวนิกเกิลแคดเมียมเนี่ยเขามีข้อดีนะ ข้อดีอยู่ข้อหนึ่งแล้วก็ข้อเสียอยู่ข้อหนึ่งนะซึ่งมันเกี่ยวเนื่องกันนะผมจะพูดให้ฟังนะ ก็คือ ถ้าเราใช้นิกเกิลแคดเมียมเนี่ยเขาไม่สนว่าคุณจะใช้ ดี โอ ดี หรือว่าคุณจะใช้ประจุยังไงแต่คุณต้องใช้ให้หมดเกลี้ยงนะหมดเกลี้ยงเลยให้ไฟเนี่ยลดลงไปเลยนะ ต่ำไปเลยแล้วถึงจะเอาไปชาร์จใหม่ได้นะการนำเอาแบตเตอรี่นิกเกิลแคดเมียมที่ยังมีประจุไฟเนี่ยไปชาร์จนะ จะทำให้เกิดสภาวะที่เรียกว่า memory effect นะ memory effect ก็คือมันจะจำ นะ memory ที่แปลว่าความจำเนี่ยมันจะจำค่าความจุอยู่ค่าค่านั้นค่าเดียวนะเนื่องจากว่าตัวแคดเมียมเนี่ยเขาจะต้องดึงประจุไฟให้หมดเกลี้ยงนะคนสมัยก่อนเขาถึงบอกว่าต้องใช้ไฟให้หมดเกลี้ยงนะต้องใช้แบตให้หมดเกลี้ยงเลยแล้วเอาไปชาร์จนั่นแหละก็คือเป็นแบตเตอรี่ที่เป็นประเภทนิกเกิลแคดเมียมที่ใช้กันนะต้องใช้ไฟให้หมดจริงๆนะให้หมดเกลี้ยงจริงแล้วจะนำไปแล้วนำไปประจุไฟใหม่นะ จึงจะใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพซึ่งข้อจำกัดข้อนี้ จะเรียกว่าข้อดีหรือข้อเสียดีเรียกว่าเป็นข้อเสียละกันก็คือคุณจะใช้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วไปชาร์จเหมือนแบตเตอรี่ยุคใหม่เนี่ยไม่ได้นะถ้าเป็นแบตเตอรี่แบตเตอรี่ยุคใหม่เนี่ยก็คือคุณใช้เหลือกี่เปอร์เซ็นต์ก็ช่างคุณเอาไปชาร์จได้เลยนะแต่ถ้าเป็นนิกเกิลแคดเมียมเนี่ยคุณต้องใช้ให้หมดเกลี้ยงนะแล้วถึงเอาไปชาร์จถ้าเกิดว่ามันยังไม่หมดเนี่ยเอาไปชาร์จเนี่ยจะทำให้เกิดอ่าผลตามมาก็คือเป็นเรื่องของอ่า memory effect ก็คือมันจะจำค่าความจุอยู่แค่ค่านั้นน่ะพอเราชาร์จจากจุดจุดหนึ่งเช่นเราใช้ถึงแค่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ใช้แค่ สิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลืออยู่ หกสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วไปชาร์จเนี่ย มันจะจำแค่ว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือความจุของมันนะเพราะฉะนั้นแล้วแบตเตอรี่นิกเกิลแคดเมียมเนี่ยจึงไม่ค่อยนิยมสักเท่าไหร่ในปัจจุบันนะ ต่อมาก็ ทำแบตเตอรี่ประเภทอ่านิกเกิลจะเกิดฟองภายในอ๋อใช่ครับใช่ถูกต้องถูกต้องขอบคุณพี่กิต นะที่เสริมข้อมูลเข้ามานะครับผมใช่ใช่นิกเกิลเนี่ยจะเกิดฟองภายในก็หมายถึงว่านะมันจะเกิดอ่าเรียกว่าปฏิกิริยาทางเคมีดีกว่านะเอาง่ายๆเลยนะก็คือว่าถ้าเกิดมันมีปัญหาหรือว่าเกิด overcharge หรือว่า over อ่า discharge นะถ้าเป็นในกรณีที่เป็นเมทัลไฮไดรด์เนี่ยแคดเมียมก็เหมือนกันนะดึงประจุแบบเยอะๆนะแบบมหาศาลเลยนะ over discharge เนี่ยมันจะทำให้เกิดปฏิกิริยาทางเคมีที่ค่อนข้างรุนแรงนะเกิดฟองภายในอย่างที่พี่กิตบอกมานะอ่ะขอบคุณมากจริงๆนะบางทีผมก็นึกไม่ออกนะเพราะว่ามันนานแล้วข้อมูลตรงนี้มันนานแล้วนะ แล้วก็แบตเตอรี่ตระกูลนิกเกิลเนี่ยเขาจะให้แรงดันอยู่แค่ประมาณถึง หนึ่งจุดสอง โวลต์ ถ้าเต็มรู้สึกจะจำไม่ผิดน่าจะ หนึ่งจุดหก โวลต์นะนะถ้าจำไม่ผิดนะ ข้อมูลถ้าใครมีข้อมูลเสริมก็แจ้งหน่อยนะบางทีมันนานแล้วนะไม่ได้เปิดตำรา แต่ว่า แบตเตอรี่ตระกูลนิกเกิลเนี่ยมัน ไม่ค่อยนิยมนะเนื่องจากว่าโวลต์มันต่ำหนึ่งโวลต์ต่ำสองก็คือในเรื่องของอ่าความจุที่สูงๆเนี่ยมันจะทำลำบากมากกว่าลิเธียมนะ นะถ้าความคิดผมก็คือมันจะทำลำบากถ้าเกิดว่าคุณจะเอาร้อยแอมป์เท่ากับลิเธียมเนี่ย ตัวขนาดของแบตเตอรี่เนี่ยผมว่ามันต้องใหญ่กว่าตัวลิเธียมแน่ๆนะเพราะว่าผมเคยเห็นแบตเตอรี่ที่เป็นประเภทนิกเกิลเนี่ยแต่ว่าเป็นลักษณะของเซลล์ของเหลวนะที่เป็นนิกเกิลเนี่ย มันจะมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นะค่อนข้างใหญ่กว่าแบตเตอรี่ตระกูลลิเธียมนะ นะเท่าที่จำได้มีประมาณนี้นะครับผมนะแล้วก็ตระกูลลิเธียมนะที่เรารู้จักกันดีเลยนะตอนนี้ก็คือเป็นการนำเอา สารเคมีประเภทลิเธียมเนี่ยมาทำแบตเตอรี่นะให้เราได้ใช้งานกันนะ ลิเธียมเนี่ยในปัจจุบันถือว่าเป็นแบตเตอรี่ที่มีความสำคัญแล้วก็มีบทบาทกับชีวิตของเราอย่างมากนะเนื่องจากว่าแบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยมันเป็นแบตเตอรี่ที่มี ความจุสูงเมื่อเทียบกับขนาดของตัวมันนะแล้วก็ราคาก็ไม่แพงนะไม่แพงจนเกินไปถ้า เทียบกับประสิทธิภาพแล้วก็กำลังงานที่สามารถใช้งานได้นะครับผมเรามาดูกันเลยนะครับผมนะ ลิเธียมเนี่ยผมจะแบ่งออกเป็นสองตระกูลนะตระกูลที่เป็น สามจุดสอง โวลต์และชาร์จเต็ม สามจุดหก โวลต์ตามวงเล็บนะอ่านิกเกิลไม่ติดไฟโอเคขอบคุณมากครับอ่านิกเกิลไม่ติดไฟด้วยนะข้อดีของนิกเกิลนะมันไม่ติดไฟถ้าเกิดว่าแต่ว่าปฏิกิริยาทางเคมีก็น่าจะรุนแรงเหมือนที่บอกว่าอ่ามันเป็นฟองอย่างที่บอกก็คือถ้าเกิด overcharge หรือว่า over discharge แต่ว่ามันไม่ติดไฟนะ แต่ว่าลิเธียมติดไฟนะโอเคนะขอบคุณข้อมูลเสริมจากพี่กิตด้วยนะครับนะจากท่านแอดมินนะ นะลิเธียมผมจะแบ่งออกเป็นสองตระกูลก็คือตระกูล สามจุดสอง โวลต์อย่างที่บอกไปนะแล้วก็ตระกูล สามจุดเจ็ด โวลต์นะที่ชาร์จเต็มนะอยู่ที่ สี่จุดสอง โวลต์นะตระกูล สามจุดสอง โวลต์มีอะไรบ้างก็คือมีฟอสเฟตนะ แอล ที โอ นะหรือว่าลิเธียมนะไททาเนตออกไซด์นะ ถ้าเป็นตระกูล สามจุดเจ็ด นะที่เห็นเห็นเลยนะขอยกตัวอย่างแรกก็คือ เอ็น เอ็ม ซี ลิเธียมไอออนนะลิเธียมไอออนก็คือแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือ power bank อะไรที่เราใช้งานกันทั่วไปลิเธียมโพลิเมอร์แล้วก็ไมโครวาสนะ คร่าวๆราวๆนี้นะประมาณนั้นถ้าท่านมีข้อมูลที่น่าสนใจแล้วก็อยากจะเสริมก็แจ้งได้นะครับผมเหมือนที่พี่กิตแจ้งเข้ามานะบางทีก็นึกนึกออกบ้างไม่ออกบ้างนะ ผมก็พยายามจะสอน เท่ากับความเข้าใจที่ผมมีนะ ถ้าเป็นฟอสเฟตนะ ฟอสเฟตนี่เขาใช้ตัวย่อก็คือ L ตัวใหญ่ I ตัวเล็กแล้วก็ขีด พี โอ สี่ นะตามนี้เลยไททาเนตออกไซด์หรือว่า แอล ที โอ ก็เขียนอย่างนี้เลยนะลิเธียมไอออนนะก็ Li ขีด ไอ โอ เอ็น นะ แล้วก็แบตเตอรี่ LiPo นะลิเธียมโพลิเมอร์ส่วนใหญ่เขาจะเรียกว่า LiPo นะก็คือ Li ขีด พี โอ แอล นะประมาณนี้นะนี่อันนี้ก็คือตัวย่อนะตัวอื่นก็เขียนตามปกติ เอ็น เอ็ม ซี ก็เขียนเขียนปกตินะไมโครวัตต์ก็เขียนปกตินะ นะ เราได้ทราบข้อมูลไปพอสังเขปแล้วนะเกี่ยวกับแบตเตอรี่ลิเธียมนะแล้วเราจะมีวิธีการเลือกใช้ยังไงนะจะใช้แบตเตอรี่ลิเธียมแบบไหนแล้วก็จะทำงานจะทำยังไงกับแบตเตอรี่ลิเธียมเมื่อเราสั่งซื้อมานะแล้วก็เราจะจัดการทำประกอบนะใช้งานยังไงนะเรามาดูกัน แทนแทนแทน <laughs> เสริมเอฟเฟกต์หน่อยอันนี้ก็คือลิเธียมฟอสเฟตนะที่ผมสั่งพี่ไมตรีนะกิจการยางมาพักหนึ่งแล้วนะหลายท่านคงจะเห็นผ่านคลิปก่อนหน้านี้ประมาณสองคลิปนะ แล้วก็ผมสั่งตัวมิเตอร์นะที่ใช้ในการตรวจสอบนะแบตเตอรี่ลิเธียมเบื้องต้นนะเบื้องต้นมานะยังไม่ได้ลองเล่นเลยนะเดี๋ยววันหลังว่างจะถ่ายรูปลงนะก็ถ้าเรามีความสนใจนะในการจะทำลิเธียมใช้งานเองนะอยากจะประกอบเองอยากจะ ดี ไอ วาย ทำเองทุกอย่างนะประกอบชุดสำเร็จนะ ให้พร้อมใช้งานในระบบนะ เราก็ติดตามคลิปนี้ไว้เลยนะเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการนะให้นะแต่ก่อนอื่นเลยเราจะต้องสำรวจตรวจตานะว่าการใช้ไฟของเราเป็นยังไงนะเราจะทำโซลาร์เซลล์เนี่ย เพื่อใช้แบตเตอรี่ในการเก็บพลังงานเนี่ย เราจะ เอาไปใช้งานโหลดประเภทไหนนะเราจะได้มาเลือกลิเธียมให้เหมาะสมกับโหลดที่เราจะใช้นะ แต่ดั้งแต่เดิมเลยถ้าเป็นแบตน้ำเนี่ยผมใช้งานทั่วๆไปอย่างเช่นแสงสว่างนะทีวีนะตู้เย็นเนี่ยผมยกไปใช้กับระบบ สี่สิบแปด หมดละแล้วก็ระบบอ่าสี่สิบแปด จะมีลิเธียมแล้วก็แบตเจลนะไฮโวลต์นะโดยประมาณนี้นะที่เหลือก็คือระบบยี่สิบสี่โวลต์ที่ยังเป็นแบตน้ำเนี่ยผมใช้กับ แสงสว่างทีวีนะพัดลมนะพัดลมแค่ไม่กี่ตัวหรอกนะพัดลม เอ ซี นี่แหละนะ เราต้องทราบความต้องการของเราที่เราจะใช้งานนะแล้วเรามาเลือกลิเธียมเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นแบบนี้ ทุกๆอย่างนะแบบนี้ทุกๆครั้งนะเอ๊ะเห็นอาจารย์สอนก้อนเขียวอ่าเราก็ไปซื้อก้อนเขียวตามมาแต่ปรากฏว่าเราใช้งานหนักจนปรากฏว่าแบตเตอรี่ท้องป่องอะไรเงี้ยจริงๆแล้วศักยภาพในการทำงานของแบตเตอรี่ลิเธียมแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นแต่ละแบบก็จะแตกต่างกันนะรวมถึงราคานะสิ่งที่ที่ต้องพิจารณาอีกอีกอย่างหนึ่งก็คือราคาของแบตเตอรี่เนี่ย มันจะสูงกว่า แบตเตอรี่ประเภทอื่นค่อนข้างเยอะนะถ้าเทียบกับมือหนึ่งนะแบตเตอรี่รถยนต์มือหนึ่งเนี่ยก็ไม่กี่พันนะแต่ในขณะที่ลิเธียมพร้อมใช้เนี่ยนะมันจะราคาสูงนะไปถึงหมื่นหลักหมื่นเลยก็มีหลายหมื่นก็มีนะถ้าเกิดว่าเป็นชุดพร้อมใช้เนี่ยราคาแตะแสนก็ยังมีเลยนะ เราก็ ต้องนะเลือกนะเลือกโดยที่ว่าให้ตรงกับงานของเรามากที่สุดนะแล้วก็เลือกผู้ขายนะอันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะสวัสดีพี่วิเชียรด้วยนะครับผมสวัสดีครับอาจารย์มาช้าดีกว่ามาไม่ทันนะครับโอเคขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามนะ เลือกผู้ขายนะผู้ขายที่มีเครดิตดีนะที่มีความเชื่อมั่นนะสูงแล้วก็มีผลงานนะเป็นคนขายที่มีผลงานออกสู่สายตานะ ต้องให้เห็นผลงานบ้างนะ ไม่ใช่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้แบตเตอรี่ลิเธียมจากคนขายที่เราอาจจะยังไม่คุ้นหูคุ้นตาไม่คุ้นชื่อเนี่ยไปซื้อมากับใครก็ไม่รู้พอมันมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยเราจะไปสอบถามเขาเขาก็อาจจะให้คำตอบได้ไม่ชัดเจนนะตรงนั้นก็ต้องให้พิจารณาอีกข้อหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าเป็นคนขายที่มีโปรไฟล์ชัดเจนนะมีความความรู้ความสามารถในการประกอบนะถ้าเป็นคนที่ประกอบขายบ่อยๆเนี่ยก็จะทราบปัญหาทุกๆอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นได้ดีนะเวลาเราเจอปัญหาตอนเราประกอบเองเนี่ยเราจะได้สอบถามกับ ผู้ขายนะได้โดยตรงนะท่าน ก็จะได้คำตอบที่ชัดเจนนะว่าปัญหาที่เราเกิดเกิดขึ้นอยู่เนี่ยเราจะแก้ปัญญายังไงนะโดยประมาณนี้นะแล้วก็เรื่องของราคาแล้วก็คุณภาพของตัวแบตเตอรี่อันนี้ก็คือเป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะสำคัญเลยเรื่องของราคานี่แหละนะเพราะว่าหลายๆคนต้องการที่จะลดราคาลดต้นทุนไม่ใช่ลดราคาสิลดต้นทุนนะ ต้นทุนของการทำระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยหลักๆเลยก็คืออยู่ที่แบตเตอรี่อย่างที่บอกไปก็คือแบตเนี่ยมันจะเป็นต้นทุนที่สูงนะลองลองจากอุปกรณ์อ่าเป็นระดับต้นๆนะ สูงกว่าแผงนะอุปกรณ์ตัวอื่นก็ราคาก็สูงเหมือนกันแต่ว่าถ้าเป็นแบตเตอรี่เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่มีราคาสูงที่สุดในระบบนะ อ่าพี่บีเลสซิ่งถามมาว่า run แอร์ เก้าพัน บี ที ยู สองตัวใช้แบตแบบไหนระบบอะไรครับแล้วแอร์เป็นแอร์ fix หรือว่าแอร์อินเวอร์เตอร์ครับต้องทราบข้อมูลตรงนี้แล้วก็เรื่องของการเปิดใช้งานนะอุณหภูมิกี่องศา แต่การบริโภคกระแสก็จะต่างกันอีกนะบางที ถ้าผมบอกไปว่าผมใช้แบตเตอรี่ขนาดสี่ร้อยแอมป์สี่สิบแปดโวลต์นะแต่ว่า คุณไปเปิดสักประมาณยี่สิบองศาเนี่ยมันก็จ่ายไม่ไหวเพราะว่ามันดึงกระแสเยอะนะประมาณนั้นนะมันต้อง ทราบข้อมูลเบื้องต้นในการพิจารณาตัดสินใจในการเลือกลิเธียมนะแล้วก็ ราคาที่ผมพูดไว้ก็คือราคาก็ ดูว่ามันไม่แพงเกินไปไม่ถูกเกินไปคำว่าไม่ถูกเกินไปนี่ก็คือเราต้องเช็คราคาจาก ผู้ขายคนอื่นนะผู้ขายท่านอื่นรวมถึงในกลุ่มใน ช้อปปิ้งออนไลน์นะแอปที่เป็นสีๆอ่ะหลายๆสีเลยนะ Air Inverter ยี่สิบห้า คงที่อ่ะพี่บีบอกงี้ ถ้า เก้าพัน บี ที ยู ของผม หนึ่งหมื่นสามพัน อ่ะของผม Air หนึ่งหมื่นสามพัน ผมใช้อยู่ตอนนี้สี่สิบแปดโวลต์สี่ร้อยแอมป์ ก็คือเซตนี้ สี่สิบแปด ร้อย สี่สิบแปด ร้อย ตัวนู้น สี่สิบแปด สองร้อย สี่ร้อย แอมป์ เช้ามาไฟเหลือครับ ผมว่า สี่สิบแปด โวลต์ สอง สี่ร้อย แอมป์เนี่ย น่าจะเอาอยู่นะ แอร์สองตัว แล้วก็แอร์อินเวอร์เตอร์ด้วยนะ อ่ะ ขอบคุณที่ถามกันเข้ามานะ แต่ของผมเนี่ย เปิด ประมาณ ยี่สิบ องศาได้สบายครับ แบตก็ยังเหลืออยู่สบายๆเลย แต่แอร์ตัวเดียวนะ แต่ว่า ยี่สิบ ก็โคตรหนาวอะ <laughs> หนาวเหน็บไปถึงหัวใจเลยนะ ขอบคุณที่ถามกันมานะ คร่าวๆประมาณนี้นะ สี่สิบแปด โวลต์แหละ ดีที่สุดนะ มันจะไม่กระชากกระแสนะ มันจะถนอมแบตเตอรี่นะ ไม่ต้องดึงกระแสเยอะนะ ถ้า ยี่สิบสี่ โวลต์มันก็จะเหนื่อยนิดนึงนะ ตอนนี้ผมใช้ เอ็น เอ็ม ซี ร้อย แอมป์ สองลูกระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ ร้อย แอมป์ เอ็น เอ็ม ซี ระบบ ยี่สิบสี่ ผมว่าเหมือนแบตเตอรี่จะเหนื่อยนิดนึงนะ ถ้าเป็น สี่สิบแปด ร้อย แอมป์อ่ะ ผมว่ามันพอไปได้นะ แต่ว่า ยี่สิบสี่ โวลต์ ร้อย แอมป์เนี่ย ผมว่ามันจะเหนื่อย ความเหนื่อยของแบตเตอรี่เนี่ย มันมีผลนะ ถ้าเกิดว่าอย่าง เอ็น เอ็ม ซี เนี่ย ทุกๆคนก็ทราบกันดีว่า เอ็น เอ็ม ซี เนี่ย เอฟเฟกต์ของมันก็คือการระเบิดติดไฟ ถ้าเกิดว่ามันเกิดปัญหาขึ้นมา โดยที่เราไม่คาดคิดนะ นะ ประมาณนั้นนะ ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับ นะ เอ็น เอ็ม ซี ผมว่าเพิ่มอีกสักเซตหนึ่งอ่ะ แล้วก็ถ้าทำเป็น สี่สิบแปด ได้ก็ดีนะ ถ้า ยี่สิบสี่ โวลต์อ่ะ ผมว่าเพิ่มอีกสักเซตหนึ่งน่าจะสวยดีนะ โดยประมาณนั้นนะ อ่ะ โอเค เรื่องของราคาเนี่ย มันก็สามารถไปเทียบได้นะ ไปที่ไปเทียบกับร้านอื่น อ่ะ เดี๋ยวนะ พี่สายฝนถามมาว่าถ้าเป็นแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ ร้อย แอมป์ สิบสอง โวลต์ ร้อย แอมป์ แบตตัวไหนครับ เอ็น เอ็ม ซี ไมโครวัตต์ หรือว่าลิเธียมตัวไหน หรือว่าแบตเตอรี่อะไรครับ คำถามต้องต้องชัดเจนนิดนึง บางทีผมมันตอบไม่ได้อะผมบางทีบอกเออ สิบสอง โวลต์ ร้อย แอมป์ เผื่อเป็นแบตน้ำเงี้ย มันลำบากนะ ขอคำถามที่เต็มๆนะดีกว่านะ หลอดไฟ สิบสอง โวลต์ ยี่สิบสี่ วัตต์ ก็กินอยู่ สอง แอมป์นะ สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ คำถาม แบตเตอรี่น้ำ อ่า สอง แอมป์ อ่า โหลด สอง แอมป์ ครับ คำถามยิงมาเลย เดี๋ยวผมจะพูดไปก่อนนะ ไหวไหมครับ กี่ชั่วโมงครับ ใช้งานกี่ชั่วโมง ต้องทราบเวลาทำงาน ใช้ใช้งานกี่ชั่วโมง แบตเตอรี่น้ำ สิบสอง โวลต์ ร้อย แอมป์ ก็คือเป็นพวกแบตอย่างนี้ ถูกไหมครับ อ่ะ ผมตอบคำถามเลยแล้วกัน จะเพิ่มเป็นระบบ สี่สิบแปด สองร้อย แอมป์ แผง สองห้าห้า สิบสอง แผง สิบสอง หลอด สิบสอง คูณ สอง เป็น ยี่สิบสี่ แอมป์ ยี่สิบสี่ แอมป์ เนี่ย ผมว่าชั่วโมงเดียวไม่รอด ชั่วโมงเดียวก็เต็ม ดี โอ ดี แล้วครับ เนี่ย สี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมงไม่รอดครับ ผม ผมแค่คิดคำนวณว่าแค่ชั่วโมงเดียวก็เต็ม ดี โอ ดี แล้วครับ ดี โอ ดี แบตน้ำอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ในการที่ว่าโหลดเนี่ยเป็น อ่า หลอดไฟ สิบสอง โวลต์นะ ยี่สิบสี่ วัตต์ ก็กินอยู่ สอง แอมป์ถูกไหมครับ ใช้ทั้งหมด สิบสอง หลอด สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ แอมป์ถูกไหมครับ กินอยู่ ยี่สิบสี่ แอมป์ทั้งหมดนะ แล้วเปิด สี่ ชั่วโมงเนี่ย ผมว่าแบตเตอรี่เนี่ยน็อกแน่นอน เพราะว่าอะไร หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยก็เต็ม ดี โอ ดี ละ ก็ประมาณเกือบ สามสิบ แอมป์ถูกไหมครับ ไม่พอครับ ไม่พอ ถ้าเป็นแบตน้ำนี่ยิ่งเรียบร้อยเลย ถ้าเป็นแบตลิเธียมเนี่ย พอไปได้ พอไปได้แต่ก็เหนื่อยนะ เหนื่อยนะ โดยประมาณนั้นนะ คุณบีเลสซิ่งถามว่าจะเพิ่มเป็นระบบ สี่สิบแปด โวลต์ สองร้อย แอมป์ แผง สองห้าห้า สิบสอง แผง แผงอะได้ครับ แต่แผง สองห้าห้า ผมเข้าใจว่าเป็นแผงมือสอง ก็ต้องน่า น่าจะต้องคัดดีๆ ประมาณนั้นนะ โอเคนะ ตอบคำถามเรียบร้อยแล้วนะ ถ้าเกิดว่าตกหล่นตรงไหนก็ถามมาได้อีกนะ อ่ะ เรามาพูดกันต่อนะ ถ้าเป็นในเรื่องของราคาแบตนะ ก็สามารถเทียบกันกับเพจช้อปปิ้งออนไลน์ที่เป็นสีๆ แล้วก็ผู้ขายหลายๆท่านก็จะลงราคานะให้นะ โดยประมาณนี้ แล้วเราก็พิจารณาในการเลือกซื้อนะ รวมถึงการรับประกันนะ อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันอีกอ่ะ การรับประกันตัวสินค้าแล้วก็อุปกรณ์ส่วนควบที่เราอาจจะต้องมีเพิ่มเติมเช่น บี เอ็ม เอส Balance นะ รวมถึงอุปกรณ์ที่เขาจะต้องให้มานะ บางครั้งก็อาจจะไม่ได้ระบุนะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะแถมแหละก็คือ busbar กับน็อตนะ เพราะว่าเราจะต้องใช้ในการเชื่อมต่อเป็นสะพานไฟระหว่างเซลล์นะ เชื่อมต่อระหว่างเซลล์หนึ่งไปหาเซลล์หนึ่งทำให้สามารถประกอบใช้งานได้เลยนะ ไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มนะ บางท่านก็อาจจะมีแค่แบตเตอรี่อย่างเดียวไม่มี busbar ไม่มีน็อตนะ ก็จะมีขายแบบนั้นเหมือนกันนะ ก็ต้องเช็คดีๆนะ แล้วก็คำนวณนะ การใช้งานของโหลดให้ดีๆ เหมือนที่ท่านสมาชิกเมื่อสักครู่ถามมานะ ก็ยกตัวอย่างก็คือแบตเตอรี่น้ำ หนึ่งร้อย แอมป์นะ ใช้กับโหลดที่เป็นหลอดไฟ สิบสอง โวลต์ ยี่สิบสี่ วัตต์นะ แน่นอนว่ามันกิน สอง แอมป์แน่นอนนะ ผมรู้ได้ไงว่า สอง แอมป์นะ ก็ลองไปคำนวณดูตามคลิปที่ผมเคยสอนช่วงแรกๆนะ เรื่องของกฎของโอห์มนะ นะ คำนวณได้อย่างชัดเจนนะ แล้วก็ใช้ทั้งหมด สิบสอง หลอดนะ ก็คูณกระแสเข้าไปแต่ละหลอดนะ รัน สี่ ชั่วโมงนะ แบตน้ำไม่ได้แน่นอนนะ อันนี้ก็คือตัวอย่างของโจทย์นะ ในการวิเคราะห์นะ ออกแบบนะ แล้วก็ทำระบบใช้งานนะ ผมการันตีว่าถ้าแบตน้ำ หนึ่งร้อย แอมป์เนี่ย ใช้งานทั้งหมด สิบสอง หลอดเนี่ย แล้วรัน สี่ ชั่วโมงเนี่ย แบตน็อกแน่นอนนะ ถ้าเป็นลิเธียม หนึ่งร้อย แอมป์เนี่ย ผมว่าไปได้นะ ไปได้นะ ถ้าเป็นลิเธียมอ่ามือมือมือหนึ่งนะ มือหนึ่ง อันนี้เป็นมือสอง ส่วนใหญ่ก็คือถ้าเป็นลิเธียมราคาไม่สูงมากก็จะเป็นมือสองนะ เพียงพอหาได้ก้อนหนึ่งก็ประมาณพันต้นๆ หรือว่าหลักร้อยไปปลายก็มีนะ อันนี้ก็ราคาไม่แพงมากนะ ผมสั่งมาเป็นเซ็ต ยี่สิบสี่ โวลต์ แล้วเราจะมาดูกันว่าในการจัดการแบตลิเธียมที่เราสั่งซื้อมานะ เราจะเริ่มต้นยังไง เราจะเริ่มต้นทำการตรวจเช็คตรวจสอบนะนะ ภายนอกภายในยังไงและก็เนี่ยผมมีตัวนี้เข้ามานะผมก็จะวัดดูว่าตัวความต้านทานภายในของลิเธียมเนี่ยเขาเป็นยังไงนะรวมถึงโวลต์นะที่มากับแบตเนี่ย แต่ละลูกเนี่ยมีค่าทั้งหมดกี่โวลต์แต่ละลูกเนี่ยแต่ละเซลล์นะ เพื่อพิจารณาในการประกอบใช้งานนะแต่ว่าถ้าเกิดเราซื้อเนี่ยแล้วเรามีโอกาสได้เลือกเนี่ยเราถือเครื่องมือตัวนี้เข้าไปนะวัดค่า โวลต์เนี่ยรวมถึงค่าความต้านทานเนี่ยแต่ส่วนใหญ่ค่าความต้านทานมันแทบไม่หนีกันหรอกน้อยมากนะส่วนใหญ่ความต้านทานเนี่ยมันจะใกล้เคียงกันหมดนะ สิ่งที่มันจะอาจจะอาจจะต่างกันก็คือความจุที่เหลืออยู่ในแต่ละก้อนในกรณีที่เป็นมือสองมันอาจจะเหลือไม่เยอะนะความจุของแบตเตอรี่นะถ้าเป็นมือสองเนี่ยความจุอาจจะหายไปบางส่วนเนื่องจากอายุการใช้งาน lifetime แล้วก็ตัว cycle time ที่เหลืออย่างที่ผมบอกไปนะว่าถูกใช้งานมาแล้วประมาณนึงนะที่เหลือก็คือเราก็มาบริหารจัดการใช้งานต่อนะโดยประมาณนั้นนะ อ่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะไล่หัวข้อในการสอนครั้งต่อไปนะวันนี้เอาแค่พอสังเขป ทำความเข้าใจเกี่ยวกับแบตเตอรี่ตระกูลนะนิกเกิลนะแล้วก็ลิเธียมนะว่าเป็นยังไงและแล้วแล้วก็ลิเธียมแต่ละตัวนั้น เขามีชื่อเรียกว่าอะไรนะก็ทำความรู้จักกันไปแล้วนะครับผมนะโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับนะสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาดูแล้วก็ท่านที่สนใจอยากจะเรียนรู้ศึกษานะวิชาโซลาร์เซลล์ก็เข้าไปดูได้ใน YouTube Channel ชื่อช่องวิชาโซลาร์เซลล์นะมีคลิปสอนทั้งหมด ลงไว้เรียบร้อยนะเดี๋ยววันนี้ก็จะเอาไปลงนะ โอเคนะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้ความสนใจนะรวมถึงท่านสมาชิกใหม่ๆฮะที่เพิ่งเข้ามาดูก็ยินดีต้อนรับเป็นอย่างยิ่งนะสำหรับการเรียนรู้ศึกษานะ แล้วก็ทำความเข้าใจไปด้วยกันนะครับผมอ่ะพี่วิเชียรถามมาว่าเครื่องมือราคาเท่าไหร่ครับ ตัวนี้ผมสั่งมารู้สึกจะประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย นะ หนึ่งพันสามร้อย ไปลายๆนะ หนึ่งพันสามร้อย ไปลายๆรวมส่งนะ สั่งมาจาก Lazada นี่แหละนะแต่ว่ารอนานนิดนึงน่าจะส่งมาจากจีนนะเข้าใจว่าอย่างนั้นนะประมาณสองอาทิตย์เดี๋ยวนี้มันก็ไม่นานนะถ้าเราสั่งในแอปแอปช้อปปิ้งออนไลน์นะอย่าง Lazada Shopee นะ หลุดออกมาแล้วนะตอนแรกก็บอกว่าแอปเป็นสีๆนะ ประมาณนั้นนะพันกว่าๆเองก็พอๆกับพวกเครื่องวัด ซี ซี เอ นะที่เคยซื้อนะ เครื่องวัด ซี ซี เอ ไปไหนแล้ววะ หาไม่เจอ อืมหาไม่เจอก็คือราคามันไม่แพงครับราคาแพงกว่านี้ก็มีนะแต่ว่าผมคิดว่ามันไม่จำเป็นต้องใช้แพงขนาดนั้นนะ จะหาเครื่องวัด ซี ซี เอ แต่หาไม่เจอ <laughs> ไม่รู้ไปไว้ตรงไหนนะโดยประมาณนั้นนะครับนะ โอเคนะ ถ้า ไม่มีคำถามอะไรแล้วเดี๋ยวผมขอจะปิดการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณสมาชิกทั้งสิบห้าท่านที่รับชมอยู่ณตอนนี้นะครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะครับผมในนามผู้บรรยายวิชาโซลาร์เซลล์ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คราวหน้านะครับสวัสดีครับ